ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัด ลำปางนะครับกำลังจะไปกาดกองต้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เป็น ด้านหน้าตรงนั้นนะครับเป็นสะพานรัศดานะครับ สะพานรัศดานะครับ ก็จะมีนะครับตลาดกองต้านะครับซึ่งเป็นกระดาษเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับ จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานรัศดาภิเษกนะครับ ทางเข้า กาดกองต้าเนาะนะครับ มาเข้าไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านในก็จะมีของกินนะครับ ปลาหมึกอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ไปเข้าไปกันครับ เออ ของขายเพียบเลยครับ มีเสื้อผ้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็พบค่ำนะครับ คนในพื้นที่ก็เยอะครับนักท่องเที่ยวก็ ก็มีปะปายครับ ก็จะมี ขายของนะครับ ก็เริ่ม เยอะแล้วนะครับ สตรีทฟู้ดครับเป็นถนนคนเดินนะครับ นี่ก็จะเป็นหมาร่าปะล่ะนะครับ คนเยอะมากเลยครับ เนี่ยดูเยอะไหม คนเยอะมากเลยครับ เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีขนม ข้าวควบนะครับ มีน้ำส้มด้วยนะครับ สิบห้าบาท ค่อยๆเดินมานะครับ ก็ตลาดกองต้านี่ก็เป็นถนนคนเดินแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะที่ ผมรู้สึกว่าเวลามาทุกครั้งนะครับจะมีกลิ่นอายของ street ชุมชนนะครับ Community Street คือแบบว่า มีทั้งคนในพื้นที่นะครับรวมถึงนักท่องเที่ยว จากท้องต่างถิ่นนะครับเข้ามาเที่ยวนะครับ มีเด็กนะครับ มีพ่อแม่ลูกมีวัยรุ่นนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินมีเสื้อผ้านะครับ คนแน่นมากเลย ครับนะครับ
อยากทำเลย
นี่ก็จะเป็น ของขายนะครับ จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ก็ เข้าโครงการคนละครึ่งกันนะครับ
บัตต้าเหมือนกันนะเนี่ย คนคนเดียวได้อยู่เออข้างหลัง
เป็นเสื้อผ้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าโครง โครงการคนละครึ่ง plus นะครับ ก็ถือว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยก็ช่วยเหลือ ผู้ประกอบการได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับ เพราะว่าการตัดสินใจซื้อของคนเนี่ยก็ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับ หรือว่าของใช้เนาะนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดข้าวเนี่ย ราคา แปดสิบ ก็เหลือ สี่สิบ นะครับ เสื้อผ้าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็ช่วยกระตุ้นได้ ผมคิดว่าช่วยกระตุ้นได้พอสมควรนะ เพราะว่าเห็นห้างร้านเนี่ยนะครับ เอ่อเข้าโครงการเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งกันนะครับ นี่ก็จะเป็น
ไฟสถานีรถไฟ
มะพร้าวหอมนะครับ คนจอใจนะครับตรงมุมนี้นะครับ มี ป้ายนะครับ นี่ก็
มันแปลว่าอะไรเนี่ย
นี่ครับ เป็นภาพที่น่ารักครับ เป็นภาพที่น่ารักมากครับ คือมี คนผู้สูงอายุนะครับ มาขายเนาะนะครับ แล้วก็มีเอาสัตว์เลี้ยง มีแมวมาเลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นเนาะ ผมสังเกตดูก็จะเป็นวัยรุ่นในท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็เข้ามาหาอะไรทานนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้าง ครื้นเครงนะครับผมนะ แล้วก็อยากให้ทุกๆจังหวัดเนี่ยนะครับ มีตลาดลักษณะตลาดคนเดินแบบกาดกองต้าแบบนี้นะครับ ทุกจังหวัด ผมคิดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของ จังหวัดนั้นได้พอสมควรเลยนะครับ
ซื้อในงาน สองชุดมันเท่าไหร่ ตอนนี้มันถูกมีโอกาสก็ซื้อเดี๋ยวแม่
ที่นี่ก็ถือเป็นตลาดที่ มีของทานนะครับ ของกินนะครับ อิ่มแน่นอนครับ มาตลาดนี้เนาะ แล้วก็มีของใช้เนาะนะครับ นะฮะ ใครมาลำปางก็อย่าลืมแวะเข้ามานะครับ ตลาดกองต้านะครับ อยากทานข้าวนะครับ อยากทาน เอ่อ food street food นะครับ ได้หมดนะครับ เด็กผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ โอเค จะเป็นเสื้อผ้านะครับ คนเดินมาไม่ขาดสายเลยนะครับ
แกมีชื่อเลย
นี่เราจะเจอเป้าหมายของผมนะครับ ชาติหนวดปลาหมึกนะครับ ตรงนี้เนี่ย อร่อยมากนะครับ สำหรับคนที่ชอบปลาหมึกนะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ชาติหนวดปลาหมึกนะฮะ ชาติหนวดปลาหมึกนะครับ ถ้าเข้ามาก็นี่แม่ค้าคนนี้เลยนะครับ
บาทเข้านะคะ
ขีดโลหกสิบนะครับ
สแกน
เอา
คนละครึ่งได้ของหรือยังคะ
ก็ของขายนะครับ ยาวเลยครับ ดูกันไปนะครับ
เป็นซีฟู้ดนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น นั่งทานข้าวกันนะครับ นี่ น่ากินไหมครับ ไส้ทอดพวงนะครับ โคกุนนะครับ
Signature ตลาด
โคกุนครับ สดชื่นครับ กำลังเดินเหนื่อยๆครับ ได้โคกุนไปเนี่ยโอเคเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมจะออกจากตลาดกาดกองต้าแล้วนะครับ ก็ จบทริปเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค ผมให้ดูนะครับ ตรง นี่สะพานรัศดาครับผมนะฮะแล้วก็ ยังไงนะครับ เจอกันทริปหน้านะครับ กับการท่องเที่ยว ตลาดอย่างนี้เนาะเป็น local market เนาะนะครับ ถนนคนเดินเนาะนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย